นี่คือภาษอินคอมของ m อ m ที่มันสวยหรูไม่มีใครมีครับผมมองมาหลายๆที่แล้วรวม m อนะเนี่ยนะเหนือกว่าทุกที่ไม่มีใครตามไปจ่ายคุณตลอดชาติไม่รวยแนะ่ถ้าเชื่อผมปัจจุบันนี้ผมมีรายได้เดือน7ล้านกว่าแล้วก็อาจจะมากกว่าน้นเรือยผมมีลูกทีมคนหนึ่งมีรายได้เดือน7 0 0 0แสนกว่าแล้วก็อีกหลายายคนซึ่งการตามมาสวัสดีครับ ผมรีกุ้งลันรุนสวดดีประธานกรรมการบริหารบริษัทสีกุ้งโบเกอร์น,นะครับคำว่าภาษีอินคัมมันต่างกันยังไงภาษีอินคัมก็คือคนที่กินเงินเดือนคนที่ท,ทําธุรกิจอะไรที่เกี่ยวขายตรงมันจะมีรายได้ส่วนหนึ่งนะยกเว้นอ่ก็ข้าราชการหรือทํางานบริษัทหรือทํางานองคอ์กรเพราะฉนั้นเกษียณอายุ60ก็จะมีเงินเดือนนะเดือนสุดท้ายจะจ่ายจกนกระทั่งเสียชีวิตการที่จ่ายเงินบนานาญเนี่ยมันจบต้องเสียชีวิตใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยที่เป็นสีกุ้งโบเกอร์ด้วยระบบ MGM เนี่ย เราจะจ่ายคุณตั้งแต่บาทแรกที่คุณเข้ามาถ้ามีผลงานมีลูกทีมเราจะจ่ายคุณนะจนกระทั่งถึงวันที่คุณเสียชีวิตก่อนเสียชีวิตคุณระบุแล้วคุณจะจ่ายใครหลานคุณลูกคุณคนไหนคุณระบุเราก็จะตามไปจ่ายคุณตามที่คุณสั่งโดยที่ไม่มีความแม้ประกันรถยนต์พรบเป็นกฎหมายบังคับทุกคนต้องซื้อแล้วแล้วหลายหลายคนก็ซื้อไปเป็นหนึ่งไป2นสองปสามผมเปรียบว่ามีลูกค้าหนึ่งรายต้องซื้อพรบและซื้อเป็นหนึ่งด้วย ต้องจ่ายเบีย้ยสองหมื่นปกติก็จะจ่ายอยู่สองหมื่นแล้วถ้ามาเชอผมผมชวนให้เป็นสมาชิกสีคมแล้วคุณจ่ายจากสองหมื่นเหลือหมื่นเจ็ดผมเชื่อเขาทำแน่ในเมื่อเขาซื้อราคาถูกอยู่แล้วแล้วเขาก็ยังมีได้ได้ได,ได,ด้วยเขาบอกต่อเพราะเขาต้องกให้เพื่อนเขาหรือญาติเขาเนี่ยซื้อประกันในราคาถูกเพราะฉะนั้นทุกตัวการที่เขาบอกต่อมันจะเกิดเม็ดเงินแล้วเ,เรียกค่าของมิชชั่นจะจ่ายเขาประกันรถยนต์เรายกพรบกับพรรคต่อใจมันดีตรงน,นี้ว่าเราขายปีนี้ปีหน้าเขาต่ออายุเราก็ได้ได้ได ราก็จะได้ได้ต่อต่อไปด้วยเราเรียกว่า Passive Income เพราะันตัวนี้ได้ได้ออกมาปุ๊บเนี่ยนะแต่ปีแต่ปีมันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นหลายยครั้งคุณอยาทำแค่3ปีคุณมีรายได้เดือนละเป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนละรายได้ตัวนี้คุณหยุดเมื่อไหร่ลูกทีมไม่หยุดมันก็จะทำรายได้ก็จยหยุดอยู่กับคุณละการเข้า MGM เนี่ยคุณมันเรียนรู้ขายเพื่อเรียนรู้แต่สิ่งที่สำคัญเหลือ คุณต้องสร้างทีมงานคุณเอาความรู้ที่เรามีให้คุณไปสอนต่อพอเขาเขารู้เขาก็ไปบอกต่อทุกๆคนบอกต่อแล้วมีมีเบีย้ยประกันเข้ามาคุณจะมีลูกทีมหนึ่งคนร้อยคนพันคนไม่จำกัดเลยหลายๆคนนะมีได้ได้ให้คุณัด้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ปีที่ผ่านมาเรามีเบีย้ยประกันไปสามแปดร้อยล้านถ้าได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องว่าได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้สามแปดล้านเลยตัวนี้ก็จะตามไปจ่ายคุณปัจจุบันนี้เนี่ยผมมีเบีย้ยประกันไป ถ้าปีนี้ผ่านไป3 8 0 0ร้ล้านผมเหลือ2%เซผมก็ได้เดือน7ล้านกว่าใช่ไหมละ่ะมันก็จะตามผมไปจ่ายจนจะนงเองจบชีวิตผมแล้วคุณคิดว่าปีนี้ผมจบที่3 0มพันสามพันแรล้านนะปีหน้าจะต่ออยุมันกลายเป็น4,000ันกว่า5,000ั 5, านกว่ามันจะโตไม่มีขีดจำกัดเลยมันก่อนผมเสียชีวิตผมก็ไปบอกว่าเออผมมีโมโดกตรงนี้นะเดือน,น7ล้านกว่า10ล้านกว่าในอนาคตต่อไปผมจะมองไม่ลูกผมชื่ออะไรล้านผมชื่ออะไรก็จะตามไปจ่ายโดยไม่จัากจบ นี่คือภาษีอินคอมของ m อ m ที่มันสวยรู้ไม่มีใครมีครับผมมองมาหลายๆที่แล้วรวม MGM เนี่ยนะเนื้อกว่าทุกที่ไม่มีใครตามไปจ่ายคุณตลอดชาติไม่มีงเงินบำนาญหรือเงินตอบแทนเนี่ยมันจบแค่ชีวิตเรา,าสักเกิดเราเกิดวิเฤตจบละเราจะรับบำนาญมาแค่ครึ่งปีแล้วเกิดวชีวิตจบละแต่ของเราไม่ใช่คุณเสียชีวิตเนื่องจากอะไรก็แล้วแต่เราตามไปจ่ายคุนล,ล,ล,ลูกหลานนี่คือ ผลตอบแทนที่ไม่เหมือนกันเราจ่ายคุณตลอดชาติออระบบเครือข่ายทั่วไปหรือระบบเงินบำนาญทั่วไปมันจบในชีวิตคุณก็จบครับผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ